ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube ของอาจารย์หม้อกันนะครับวันนี้ได้นำเอาพระร่วงหลังรางปืนนะครับ เนื้อทองคำกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระปรางอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะสวยๆงามๆหนึ่งองค์ครับวันนี้เป็นพระร่วงหลังรางปืนเนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำเป็นรุ่นเก่านะครับเป็นพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับฐานเตี้ย สนิมทองคำจะเกิดเป็นสนิมสีแดงๆนะครับสนิมสีแดงแล้วผมจะมีภาพ ขยายให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับในซอกในอะไรนะจะเป็นสนิมทองคำนะถ้าเป็นเนื้อทองคำสนิมสีแดงนะครับถ้าสนิมทองคำครับจะเป็นสีแดง องค์นี้นะงดงามนะครับงดงามเป็นพระที่งดงามมากผมนี่ได้มาองค์ที่3ที่4แล้วครับ นี่ครับหลังรางปืนนะครับหลังรางปืน เนื้อเหี่ยวย่นนะครับความเก่านะครับ สวยงาม สวยงามจริงๆองค์หนึ่งท่านใดสนใจนะเบอร์ขึ้นที่หน้าจอนะครับเดี๋ยวสักพักจะขึ้นมานะครับเบอร์ขึ้นหน้าจอล่างนะครับ 094 620 4471 แล้วอีกเบอร์หนึ่ง 061 936 3611 ครับท่านใดสนใจนะครับหลังไมค์ได้เลยติดต่อมาหลังไมค์นะครับ พระองค์นี้ผมลงคำโฆษณาแล้วคงจะ เผื่อท่านใดสนใจอยากได้เป็นเจ้าของนะครับเป็นเนื้อทองคำเป็นทองโบราณนะครับทองเขียวลูกบวบนะครับท่านลองดูนะครับเขียวลูกบวบครับ <coughs> สวยงดงามพระใช้งานมานะครับพระอยู่ใน เขาใช้งานมาเขาแกะออกจากกรอบ ท่านใดสนใจโทรมาหาผมได้นะครับ 0946204471 หลังไมค์นะครับเป็นพระ เนื้อทองคำสมัยโบราณ700เกือบ800 ปีแล้วครับพระองค์นี้นะครับเป็นสนิ สีเหลืองทองลูกบวบ ออกเขียวเหลืองเลยนะครับเขียวเหลือง เนื้อนะครับเขียวเหลืองสวยงดงามจริงๆองค์หนึ่งนะครับ ท่านใดสนใจหลังไมค์ได้เลยนะครับ ก็เป็น กู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระปรางนะครับ นานๆได้พบได้เห็นทีหนึ่งครับเป็นมีหลายเนื้อครับเนื้อสำริดมีเนื้อ ชินเงินมีนะครับเนื้อสำริดเนื้อจอมจักรพรรดิเขาเรียกเนื้อทองสามกษัตริย์ก็มีนะครับมีหลายแบบหลายอย่างนะครับพระร่วงหลายพิมพ์นะครับวันนี้กราบขอบ